นี่คุณทำอะไรอ่ะ
บอสคะ ฉันชอบบอสนะคะ และฉันก็รู้ว่า บอสก็ชอบฉันเหมือนกัน
ฉันคงไม่ได้มาขัดจังหวะพวกคุณสองคนนะคะ
เอ่อ ลิน คุณจะมาทำไมไม่บอกผมก่อน
ฉันแค่ จะทำกับข้าวมาให้คุณค่ะ
เออเอิญ คุณจะทำอะไรก็ไปทำก่อนไป
ค่ะ
ทานอะไรไหมคะ
อ๋อ ครับ
บริษัทของสามีฉันเป็นบริษัทที่ใหญ่โต รอบข้างของเขาก็มีแต่ผู้หญิงสวยๆ แถมยังทำงานเก่งอีกด้วย แต่ดูฉันสิ สวยก็ไม่สวย ทำงานก็ไม่เป็น เป็นได้แค่แม่บ้านโทรมๆคนนึง อ๋อขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
นี่แกเดินยังไงของแกเนี่ย หัดดูตาม้าตาเรืองซะบ้างสิ
เฮ้ยพิงค์ นี่แกพูดอะไรของแก ผู้หญิงคนนี้ เขาเป็นถึงภรรยาของบอสเราเลยนะ
ฮะ อะไรนะ อุ๊ยขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะฉันไม่รู้มาก่อนเลยจริงๆขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ พวกคุณทำงานต่อเถอะ เดี๋ยวฉันขอตัวก่อน
เอิญ ผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาของบอสจริงๆเหรอ แต่งตัวก็โทรม ราศีก็ไม่มี บอสเอาผู้หญิงแบบนี้มาเป็นภรรยาจริงเหรอ
เออบอสคะ เออพอดีวันนี้ฉันไม่ได้เอารถมา บ้านฉันผ่านทางบ้านบอสพอดี ฉันขอติดรถไปด้วยนะคะ
อืม ได้สิ
ขอบคุณนะคะ
ไป
เออบอสคะ บอสเป็นคนที่ดูดีสุขุมกว่าผู้ชายที่ฉันเคยเจอมาเลยนะคะ ถ้าบอสไม่ว่าอะไร ฉันขอถามอะไรบอสสักอย่างได้ไหมคะ บอสชอบผู้หญิงแบบไหนเหรอคะ ถ้าแบบฉัน บอสพอชอบไหมคะ
ผมชอบผู้หญิงแบบไหนงั้นเหรอ ไป เดี๋ยวผมพาคุณไปดู
บอสคะ บอสพาฉันมาที่นี่ทำไมเหรอคะ
ก็คุณบอกเองไม่ใช่เหรอครับ ว่าอยากทราบว่าผมชอบผู้หญิงแบบไหน นั่นไง คุณคือผู้หญิงที่ทำงานเก่งมาก แต่ดูภรรยาของผมสิ เขาเป็นได้แค่แม่บ้าน คุณคือผู้หญิงที่สวย แต่ภรรยาของผมดูไม่ได้เลย
แม่ผมเป็นความดัน ผมเองก็ไม่ทราบว่าเขาไปรู้มาจากไหน ว่าผักชีฝรั่งสามารถลดความดันได้ เขาบอกว่าเด็กที่กำลังเจริญเติบโตต้องกินไข่ทุกวัน ทุกมื้อก็จะมีเมนูไข่ให้ลูกๆของผมกิน เขารู้ว่าผมเลิกงาน ชอบมานั่งดื่มที่บ้าน เขาก็เลยมาซื้อหมูที่นี่ทำกับแกล้มให้ผม
น้ำค่ะ
ทุกๆวันที่ผมอยู่กับเขา ผมรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก
สบายไหมคะ
สบายมากเลยครับที่รัก ที่รักครับ
นี่คุณมาได้ไงคะเนี่ย
ก็วันนี้ผมเลิกงานเร็ว ผมก็เลยมาช่วยคุณซื้อของไง อ้อคุณเลขาครับ วันนี้ไปทานข้าวที่บ้านผมนะครับ พูดแล้วจะหาว่าคุย ภรรยาของผมเนี่ยทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะ
เอ่อ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีฉันติดธุระค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
เลขาของคุณสวยมากเลยนะคะ
สวยอะไรกัน ผมว่าคุณสวยกว่าเขาตั้งเยอะ ไป เรากลับบ้านกันเถอะ
ค่ะ
ใครจะบอกว่าภรรยาของผมไม่สวย ไม่คู่ควรกับผมก็ช่าง แต่ในสายตาผม คือผู้หญิงที่สวยที่สุด และผมก็รักเขามาก
คนที่รักฉันจริง คือคนที่ถึงแม้จะเจอใครที่ดีกว่าฉัน แต่เขาก็ยังเลือกฉัน เพราะเขารักฉันที่ใจ ไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอกของฉัน